สี่เหลี่ยมซ้ายมือ ช่องสี่อ๋อช่องสี่เหลี่ยมซ้ายมือ ซ้ายซ้ายมือ นี่ซ้ายมือ ช่องข้างล่างนี่บอกค่ะ คุณน้องแอร์ ถ้า โอ้โอ้สิได้จำไว้สามรอบแล้วได้เนี่ยลูก คอมเมนต์ค้างกดตรงช่องสี่เหลี่ยมซ้ายมือ นี่ซ้ายมือแม่ อันนี้เนาะอันนี้เนาะอันนี้คล้ายๆ ช่องสี่เหลี่ยมซ้ายมืออ๋อแม่สิได้จำไว้ อืม แล้วแล้วกดไปไหนต่อค่ะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่าง ด้านล่างซ้ายมือของแม่นุตตีนะคะ ใช่ไหมคะ ด้านล่างซ้ายมือ ด้านล่าง ด้านล่างซ้ายมือสุด แต่ไม่ใช่ตรงช่องช่องข้างบนที่มีรูปกล้อง รูปลำโพง ที่มีรูปเหมือนเหรียญทองสามเหรียญแล้วก็มีสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้คือขวามือของแม่นุตตีค่ะ อ่า อ่าคุณแอร์แล้วจะมีคำว่าแชทสด แล้วจะมีคำว่าแชทสด อ่า พอกดสี่เหลี่ยมแล้วจะมีคำว่าแชทสดค่ะ อ่า เสร็จแล้วไงต่อคะ ต้องทำยังไงต่อ แม่นุตตีจะได้ไม่ไม่ขึ้นใหม่อีก อ่าคราวคราวหน้าคราวหลังถ้าเป็นอีกเราก็จะได้รู้เนาะ อ่ะ อันดับแรกเลยกดไปที่สี่เหลี่ยมด้านล่าง ซ้ายมือของแม่นุตตีนะคะ ถ้าถ้าอย่างนี้จะเป็นขวามือ อันนี้เป็นซ้ายมือ ถ้าถ้าเป็นของแม่นุตตีนี่จะเป็นซ้ายมือด้านล่างค่ะ ด้านล่างอ่ะจะเห็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมค่ะ อืม แล้วจะมีคำว่าแชทสด อืม แล้วยังไงต่อคะ อ่า ตรงจุดและตรงจุดแชทสดค่ะ แตะแตะตรง แตะตรงแชทสดค่ะ อ่า แล้วจะมีคำว่าแชทสด แล้วก็ไปแตะตรงแชทสดค่ะ อืม เพื่อนๆก็เป็นบ่อยค่ะ คุณแอร์แต่ว่า อ่า ไม่ก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะว่าพอดีเพื่อนๆที่เวลาเปิดบ้านเขาจะก็ก็จะนั่งอยู่ด้วยกัน พอเครื่องที่ว่ากำลังไลฟ์สดมันมันค้างก็จะจับ <laughs> จะจับอีกเครื่องหนึ่งของเพื่อนมามามาอ่านไลฟ์ต่ออย่างเงี้ยค่ะ แตะตรงแชทสดค่ะค่ะ แม่นุตตีจะได้จำไว้ค่ะจำจำได้อยู่มันง่ายเนาะ อ่า สี่เหลี่ยมด้านล่าง ด้านล่างกดตรงไปก็จะเจอตรงคำว่าแชทสด แล้วก็จะแตะตรงไปแชทสดอีกทีหนึ่งเท่านี้ใช่ไหมคะ ก็ก็ก็จะโอเคใช่ไหมคะ ไม่ไม่ได้มีต่อจากตรงแตะแชทสดนะคะ คุณแอร์ กราบขอบพระคุณอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> อันนี้รอบที่สามค่ะเพื่อนๆ อันนี้รอบที่สามของแม่นุตตี <laughs> ย้อนได้ตามหาหลักกิโลนี่แหละพี่น้อง เพิ่นกับอ่ากับมีเพิ่นบอกมาเนาะ อ่าขอบคุณอ่าร้อยสี่สิบเอ็ดหมื่นดวงตาสามไลค์สาม love <laughs> ขอบคุณพี่ยูขอบคุณอ่าที่ส่งเพื่อนๆมาให้อ่าเป็นกำลังใจแม่นุตตีบ้านนาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณอ่าอ่าเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านแม่นุตตีทุกๆคนด้วยนะคะ เป็นมือใหม่ค่ะ มือใหม่ เพิ่งจะเปิดช่องได้เมื่อวันที่เจ็ดกันยาที่ผ่านมาเนี่ยจ้ะ เพิ่นก็ว่าเอ่อต้องเปิดบ้านตามหาหลักกิโล <laughs> กะกะเทศตามที่เพิ่นบอกอะค่ะ อ่า ถ้าเปิดบ้านแล้วก็ต้องให้เต็มชั่วโมงประมาณนี้แม่จ้ะเพิ่นแนะนำมาพอดีแม่นุตตีเปิดบ้านรอบแรกก็สิบสองนาทีก็ค้าง รอบที่สองก็สิบสามนาทีก็ค้างนี่รอบสามค่ะ อันนี้รอบสามอืม กะกะบ่รู้ว่าค้างอีกบ่เนี่ย <laughs> กะกะสิเว้าไปจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสามรอบแล้ว แต่มันค้างอีหลีก็สิก็ก็สิเฮ็ดคือเพิ่นว่านั่นแหละ อืม อืม ขอสติ๊กเกอร์เอ่อส่งมาให้กำลังใจแม่นุตตีหน่อยค่ะ ใครอยู่ในบ้านแม่นุตตีเนาะตอนนี้อยากรู้ว่าคอมเมนต์มันค้างไหม <laughs> คอมเมนต์มันค้างบ่พี่น้อง เนี่ยบ่บ่ไปบ่มาอีกแล้ว <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจก็สินั่งเว้าไปจังซี่แหละเนาะอ่านคอมเมนต์บ่ได้มันบ่ไหลบ่ลื่นเด้ค่ะ อันนี้รอบสามแล้วค่ะ แม่นุตตีเปิดรอบสามแล้ว อืมคุณแอร์ยังอยู่ไหมคะเอ่อคุณแอร์ขอสติกเกอร์หน่อยค่ะ <laughs> หรือว่ามันค้างอีกคุณแอร์ หรือว่ามันค้างอีกแล้วค้างบ่น้อนี่ค่ะค้างบ่อืมเนี่ย คุณแอร์คุณแอร์ หรือว่าคอมเมนต์ค้างอีก ขอบคุณขอบคุณทุก ๆกำลังใจนะคะ เพิ่นว่าให้กดตรงใดก็ค่ะมันค้างคุณแอร์ สี่เหลี่ยมข้างล่างก็สิสี่เหลี่ยมตัวนี้แหละเนาะข้างล่างค่ะ ข้างล่างอ่ะกดตรงนี้ดูเนาะ อ๋อมันก็ไม่มีตรงคำว่าแชทสดเด้ อืม มันมีการดูแลตัวกรองอ๋อแสดงว่าตรงนี้ไม่ใช่เนาะ อืม สี่เหลี่ยมไหนเนาะคุณแอร์สี่เหลี่ยมข้างล่างซ้ายมือ